เคลียร์ทุกอย่างเนี่ยออกไปจนเกลี้ยงเลย แต่จะเหลือตัวเอทานอลเอาไว้บางส่วนนะครับ เพื่อที่จะชมภาพสนุกสนุก <laughs> อ่ามาทำการขุดเจาะกันได้เลยนะครับ เอออย่าเพิ่งหยิบน้ำแข็ง <laughs> มาช่วยกันขุดเจาะก่อนเอา เออพี่พี่เป็นนักขุดไม่ใช่เหรอ หมายเลขสิบสี่ <laughs> ใส่หมวกนักขุดจะเดินผ่านไปเฉยเลยนะครับผม ทำการวิเคราะห์บ่อพ่นน้ำเกลือเย็นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ได้คลังข้อมูลมาอีก สิบสอง แผ่นอย่างนั้นเหรอ แล้วอีกกี่วันเนี่ยกว่าจะเข้าสู่ช่วงตื่นตัว ก็คือต้องใช้เวลาประมาณสัก สิบแปด กว่าวันเลยเหรออ๋องั้นระหว่างนี้เราไปทำอย่างอื่นรอกันดีกว่า อ่า ให้มินาซังคอนนิจิวะวาตาชิวะซันเดย์สวัสดีครับซันครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวมออกซิเจน The Frosty Planet Pack part ที่ สิบ กันแล้วนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ก็จะครั้งที่แล้วเนี่ยได้ทำการสำรวจพื้นที่แล้วก็ได้เปิดตัวปล่องบ่อพ่นน้ำเกลือเย็นเรียบร้อยกันแล้วนะครับ มีการทำห้องเก็บเสร็จแล้วด้วย แล้วทีเนี้ยก็ต้องรอกว่าประมาณแบบเกือบเกือบจะยี่สิบวันเลยใช่ไหมกว่าจะตื่นตัวขึ้นมาได้ แล้วเราก็จะนำตัวน้ำเค็มจัดจากเจ้าปล่องอันเนี้ยไปใช้งานกันต่อไปนะครับ ซึ่งผมจะใช้กับเจ้าตัวเครื่องนี้ใช่ไหมก็คือเป็นตัวเครื่องสกัดโลหะนั่นเองนะครับ มันเป็นเครื่องถลุงแร่ในขั้นอัปเกรดกันละเนิร์ดแต่ว่าต้องรออีกนานเลยใช่ไหมประมาณเกือบเกือบจะยี่สิบวันเห็นจะได้นะครับ เออแล้วก็เท่าที่ผมไปลองเช็คเช็คปล่องที่อยู่แถวนี้มาดูนะครับ ก็พบว่ามันมีอีกปล่องนึงเหมือนกัน อาจจะเป็นปล่องที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ยแค่ขึ้นมาด้านบนก็ถึงแล้วนะ ส่วนนี้ก็เป็นปล่องที่เป็นอันเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือบ่อพ่นน้ำเกลือเย็นเหมือนกัน ก็เลยวางแผนไว้ว่าจะทำการขุดเจาะแล้วก็เดี๋ยวหาทางต่อท่อเพื่อที่จะส่งมาที่ด้านล่างด้วยเช่นกันประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ระหว่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสร้างเจ้าตัวเครื่องสกัดโลหะรอเอาไว้ก่อนกันละกันนะครับ คำถามคือ สร้างตรงไหน นั่นสิ เอ่อด้วยความที่ว่ามันจะร้อนขึ้นมาใช่ไหม ตรงนี้มันเป็นโซนเย็น อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้โซนแบบค่อนข้างอบอุ่นกันเหรอ อ๋อ มันเป็นโซนอ่าอะไรนะ โซนเกลือ ก็เลยยังพอมีอุณหภูมิอยู่บ้างแล้ว น้ำเน่ามาจากไหนเนี่ย <laughs> และแล้วตัวน้ำเน่ามันมาจากไหน งงเหลือเกิน อ่ะ ตรงนี้ก็ปล่อยไปแล้วกัน อ่ะ ระหว่างนี้ผมก็จะค่อยๆทำการขุดเจาะลงมาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ในการทำตัวเครื่องสกัดโลหะ แล้วก็จะนำน้ำมาเก็บเอาไว้พัก จากนั้นก็จะใช้ตัวเครื่องทำน้ำจืดเนี่ยในการเปลี่ยนน้ำเค็มจัดที่อะไรนะ เราใส่ตัวเครื่องสกัดโลหะออกมาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นน้ำใสกันต่อไปประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำการสร้างไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ทีนี้ระหว่างรอทำอะไรกันดี เอ่ออ๋อใช่ใช่ใช่มีเรื่องนี้ด้วย นั่นก็คือตัวลูกเดโก้ผิวมันที่เราเลี้ยงเอาไว้นั่นเองนะครับ คือเนี่ยมันเป็นตัวสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถทำการตัดขนเพื่อที่จะรับพลาสติกได้ แต่ว่าต้องรอมันโตก่อนนะ ซึ่งกว่าจะโตก็ได้ประมาณสักสองวันหรือเปล่า ประมาณสักสองวันก็จะโตแล้วก็สามารถทำการตัดขนกันได้แล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ทีนี้ผมไปนั่งหาข้อมูลมาซะหน่อยนะครับ ก็มีคนมาบอกเหมือนกันว่าตัวพลาสติกเนี่ยเราไม่ได้ อ่า เราแล้วเพราะว่ามันมีของใหม่เข้ามา เออ ตัวพลาสติกนะครับ มันจะมีของใหม่เข้ามาที่ว่ามันจะเป็นการทำจากการที่ไม่จำเป็นต้องใช้พวกนี้ก็ได้ อ่ะ มันจะเป็นของใหม่นะครับ มันคือตัวเครื่องนี้ ความจริงก็คือตัวเครื่อง Polymer Press นั่นเองนะครับ มันคือเครื่องที่เราสามารถทำพลาสติกได้ อ่ะ มันเป็นเครื่องที่เราสามารถผลิตพลาสติกจากตัวปิโตรเลียมได้นะครับ แต่ว่าใน patch ตอนเนี้ยมันมีของใหม่เข้ามานี่ สามารถใช้ปิโตรเลียมหรือน้ำหวานให้เป็นพลาสติกได้ น้ำ น้ำหวานเหรอ <laughs> เราสามารถเอาน้ำหวานน้ำเชื่อมนะครับ มาทำเป็นพลาสติกได้ อันนี้คือของใหม่ที่ เอ่อ แปลอะไรนะ เพิ่มเพิ่มเข้ามาให้กับตัวเครื่องโพลิเมอร์นั่นเองนะครับ แล้วน้ำหวานเนี่ยหาจากไหนล่ะ มันหาจากเจ้าสิ่งนี้ก็คือตัวต้นบอนบอนนั่นเองนะครับ มันคือต้นไม้ที่อยู่เหนือดาวของเรานะครับ นี่เจ้าตัวต้นบอนพวกเนี่ยมันคือต้นไม้ที่เราสามารถได้รับทั้งไม้แล้วก็น้ำหวานได้ด้วย แล้วทีเนี้ยเราก็สามารถนำน้ำหวานมาทำเป็นพลาสติกได้ เออ ก็คือแบบว่าต่อให้อยู่ในดาวเย็นแห่งนี้เนี่ย ต่อให้ไม่มีเดโก้นะครับ เราก็สามารถทำพลาสติกได้เหมือนกันในแผ่นของตัว Frosty นั่นเองนะครับ อ่ะ งั้นเพราะฉะนั้นในระหว่างที่กำลังรอตัวบ่อพ่นน้ำเกลือเย็นเนี่ย เรามาเลี้ยงเจ้าตัวเลี้ยงเหรอ ทำการปลูกเจ้าตัวต้นบอนบอนกันดีกว่านะครับ อ่ะ เท่าที่ลองดูข้อมูลนะครับ ตัวต้นบอนบอนเนี่ย มันคือต้นไม้ที่คล้ายๆกับตัวต้นโอ๊กอาร์เบอร์เหมือนกัน ก็คือมันจะมีการแตกกิ่งก้านสาขาเนี่ยออกมารอบตัว เนี่ยมันจะแบบแตกออกมาแบบรอบตัวรอบด้านกันเลยนะครับ แล้วทีนี้เจ้าตัวต้นไม้นะครับ ไม่ได้ต้องการแสงสว่างในการเจริญเติบโตนะ แต่ว่ากิ่งมันใช้ เอ้า <laughs> เนี่ยครับ ถ้าเรากดที่ตรงต้นนะ มันบอกว่าต้องการบรรยากาศเท่านี้ อุณหภูมิเท่านี้ สิ่ง รังสีแวดล้อมเท่านี้ใช่ไหม แต่ว่าพอเป็นตัวกิ่งก้านปุ๊บ ต้องการแสงสว่าง สามร้อย ลัก <laughs> ก็เป็นแสงสว่างที่ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ใช้แค่โคมไฟก็เอาอยู่อยู่แล้วกันละเนอะ แต่ว่าเหตุผลที่ในตอนเริ่มต้นเนี่ย มันมีเจ้าตัวหิ่งห้อยแบบลอยอยู่ในห้องแบบนี้นะครับ นั่นก็เพราะว่ามันเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของตัวกิ่งก้านของตัวต้นบอนบอนนั่นเองนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า แต่ว่า ต้นบอนบอนเนี่ยต้องปลูกในโซนที่เป็นออกซิเจน ออกซิเจนเน่าคาร์บอนไดออกไซด์หิมะสุญญากาศใช่ไหมอ๋อสุญญากาศก็โตได้เหรอ แล้วก็ช่วงอุณหภูมินะครับ จะเป็นลบเจ็ดสิบห้าถึงลบสิบห้า แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างจะเย็นในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ คำถามคือผมจะทำฟาร์มบอนบอนเอาไว้ตรงไหน อืมดูจากอุณหภูมิแล้วตรงนี้ลบเกือบเกือบจะสี่สิบอย่างนั้นเหรอ ตรงนี้ดีไหม เพราะผมอยากจะทำการอ่าอ่าเจาะเพื่อที่จะเอาเอทานอลน่ะออกมาด้วยก็เลยนะก็ทำการเจาะเข้าไปละเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วก็สูดเอทานอลออกไปจากนั้นก็ทำเป็นฟาร์มบอนบอนต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะงั้นก็ขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้กันสักครู่ โอเคเตรียมพื้นที่เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับก็เลยทำการขุดหินเคลียร์ทุกอย่างเนี่ยออกไปจนเกลี้ยงเลยแต่จะเหลือตัวเอทานอลเอาไว้บางส่วนนะครับเพื่อที่จะชมภาพสนุกสนุก <laughs> อ่ามาทำการขุดเจาะกันได้เลยนะครับเอออย่าเพิ่งหยิบน้ำแข็ง <laughs> มาช่วยกันขุดเจาะก่อนเอา เออพี่พี่เป็นนักขุดไม่ใช่เหรอหมายเลขสิบสี่ <laughs> ใส่หมวกนักขุดจะเดินผ่านไปเฉยเลยนะครับผมอ่ามา นี่ทำการขุดออกมานะครับแล้วก็จะให้ตัวซูโครสไม่ใช่ซูโครสสิตัวเอทานอลนะครับมันลงไปข้างล่างนะเมื่อกี้พูดซูโครสเฉยเลย <laughs> อ่าตอนนี้เอทานอลก็จะไหลไปรวมกันที่บริเวณข้างล่างกันแล้วนะครับดีมากอ่าทำการขุดเจาะด้านบนตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็จากนั้นก็จะเริ่มสูบเอทานอลเนี่ยไปเก็บเอาไว้ที่บ่อด้านบนตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ได้มีการวางสิ่งนี้เอาไว้แล้ว นั่นก็คือตัวปั๊มของเหลวนั่นเองนะครับเพื่อที่จะลำเลียงตัวเอทานอลเนี่ยขึ้นไปข้างบนตามทางนี้แล้วก็จะมาปล่อยไว้ที่บ่อด้านบนนั่นเองนะครับก็คือเนี่ยจากเดิมที่เราใช้แรงงานคนก็ใช้แบบเป็นแบบอะไรนะแบบอัตโนมัติโดยการใช้ตัวเครื่องปั๊มของเหลวไปกันละกันนะครับอาจทำการเชื่อมต่อท่อให้เรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำการสูบออกไปกันได้เลยนะครับอีกไม่นานก็น่าจะโล่งกันแล้วเนอะอ่ะแล้วก็ส่วนเศษที่อยู่ตรงนี้ก็ทำการสั่งเช็ดถูไปเท่านี้ก็ถือว่าเคลียร์เรียบร้อยกันแล้วนะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มปลูกต้นไม้แต่ก่อนอื่นรับคนก่อน <laughs> มีมีคนมาพอดีเลยนะครับเอ่อข้อเสียสองสองสองไม่เอาคราวนี้เป็นการเลี้ยงสัตว์ไปวิจัยไม่ได้ อืมไม่ค่อยคุ้มป่ะ รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับอ่ะรับเป็นอลูมิเนียมมากันละกันอ่ะทีนี้กลับมาตำแหน่งเดิมก็สลับตัวต้นบอนบอนทรีนะครับอ่ะเจ้าตัวต้นบอนบอนเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่มันต้องใช้อะไรในการเจริญเติบโตก็คือใช้ตัวหิมะนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งอันเนี้ยหิมะมันคืออะไรมันคือของแข็งใช่ไหมครับหมายความว่าผมไม่จำเป็นต้องใช้ถึงขั้นไฮโดรโปนิกฟาร์มใช้เป็นแค่ตัวพื้นฟาร์มปกติก็ได้แล้วนะครับเอ่ออยู่ไหนว่าอ่ะตรงนี้นะทำการวางตัวพื้นฟาร์มไปได้เลยนะครับวางไหนดีเนี่ย วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการวางไว้ที่ชั้นบนด้วยแบบนี้นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ต้องเว้นสักสองแล้วก็ค่อยวางก็แล้วกันเพราะว่าอ่าตัวต้นบอนบอนเนี่ยมันจะสามารถแตกกิ่งก้านสาขารอบตัวก็ต้องเว้นที่เอาไว้หนึ่งช่องต่อต้นซ้ายขวาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเว้นสองเอาไว้นะครับก็คือทำการวางหนึ่งแปลงเว้นสองวางหนึ่งแปลงเว้นสองวางหนึ่งแปลงเว้นสองอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวขอทำการขุดพื้นที่นิดนึงแล้วก็จากนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นของแข็งนะครับได้เวลาทดลองวิทยาศาสตร์ <laughs> ได้เวลาทดลองวิทยาศาสตร์กันหน่อยนะครับก็คือผมจะให้เจ้าตัวพิบเนี่ยมาลองปลูกดูอ่าไหนดูซิว่าวิธีนี้จะ work กันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางสิ่งนี้ก่อนนั่นก็คือตัวกระถางดอกไม้มาไหนดูซิกระไม้ก็วางไว้ที่ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะดูซิว่าวิธีเนี่ยมันจะ work กันหรือเปล่านะครับอ๋อใช่แล้วก็ช่วงหลังใหม่ที่ผ่านมานะครับนี่ เจ้าหนูน้อยเด็กก็ผิวมันก็โตเรียบร้อยกันแล้วนะครับและได้มีการตัดขนไปแล้วด้วยก็ได้ตัวพลาสติกมาแล้วนี่นี่คือพลาสติกอ่าก้อนแรกของอาณานิคมของเรากันเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะซึ่งเตียงเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมวิจัยเตียงหรือยัง <laughs> ในการเล่นครั้งนี้ผมจะไม่ได้วิจัยล่วงหน้านะครับผมจะค่อยๆวิจัยตามสิ่งที่ใช้ไปกันละกันนะอ่ะซึ่งตอนนี้อ่ะตอนนี้เตียงยังไม่ได้วิจัยนะครับผมอ่ะงั้นก็ทำการสั่งวิจัยนะครับคือมันจะมีทั้งเตียงแล้วก็มีบันไดด้วยซึ่งบันไดอันเนี้ยมันคือบันไดที่ทำให้สารพันน่ะสามารถเดินได้เร็วขึ้นเอออ่าตัวบันไดขั้นแรกนะครับมันจะเป็นบันไดที่มีการลบแค่ค่าตกแต่งเฉยๆแต่ว่าไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วซึ่งอันเนี้ยถ้าทำการเปลี่ยนเป็นบันไดพลาสติกได้ก็จะช่วยลดย่นระยะเวลาในการเดินทางของสารพันนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ก็นำตัวกระถางดอกไม้เนี่ยมาปลูกเรียบร้อยแล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็ทำการตั้งค่าว่านำตัวต้นบอนบอนมาปลูกนะครับโอ้มีแค่เจ็ดเมล็ดเหรอ อ๋อจริงสิผมไม่ได้ขุดเข้าไปข้างในเลยใช่ไหมดูสิข้างในนี้มีเมล็ดแบบสิบเจ็ดเมล็ดเดี๋ยวนะ <laughs> มีมีรวมๆสิบเจ็ดเมล็ดเลยเหรอโอ้อยากจะขุดเข้าไปมากแล้วเกินอ่ะงั้นก็เข้าไปกันหน่อยกันละกันนะครับอาจทำการขุดเจาะไปแบบนี้แบบนี้ได้ไหม อ่ะขุดอย่างนี้เข้าไปก็น่าจะได้รับเมล็ดเพิ่มเติมมาอีกหลายสิบเมล็ดกันเลยทีเดียวนะครับดูสิสิบเจ็ดเมล็ดอ่ะ โอ้มันงอกออกมาแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับอาจทำการขุดเจาะไปนะแล้วก็จากนั้นก็นำมาทำการเพาะปลูกกันได้เลยนะครับเดี๋ยวลองปลูกสักต้นหนึ่งดูก่อนจากนั้นก็ขออนุญาตเอาหนึ่งเมล็ดอ่ะ ขออนุญาตเอาหนึ่งเมล็ดตรงนี้นะครับมาใส่เอาไว้ที่ตัวห้องพิบดูซิว่าเจ้าหนูน้อยเนี่ยจะปลูกได้หรือเปล่า อ๋อเจ้าหนูน้อยข้ามเมล็ดไปปลูกกันแล้วนะครับจากนั้นก็ทำหลักการเดิมทำการ Copy แล้วก็ลองวางเรียงกันดูหน่อยสินี่แล้วก็สามารถนำตัวต้นบอนบอนเนี่ยมาปลูกในกระถางดอกไม้ได้คำถามคือจะโตไหม <laughs> แต่ว่าหิมะเป็นของแข็งอ่ะเออคือการที่หิมะเป็นของแข็งก็น่าจะสามารถทำการเพาะปลูกแบบนี้กันได้นะครับอ่านี่ผมแบบปลูกสองแบบเลยนะก็คือทั้งแบบการใส่พืชฟาร์มปกติที่มีการใช้หิมะกับแบบกระถางดอกไม้ที่เป็นตัวกริดกันแล้วกันนะครับโอ้โหดูต้นไม้สิ โอ้มันจะโตแบบนี้เลยเหรอ อ๋อตรงนี้เลยก็ดูสวยงามดีเหมือนกันนะครับอ่ะตอนนี้กระถางแรกนะครับก็ได้ทำการเพาะปลูกกันแล้วนะซึ่งมันบอกว่าต้องใช้เวลาประมาณสัก สี่จุดห้า วันก็จะสามารถโตแบบเต็มเต็มต้นได้ใช่ไหมแต่ว่าจากนั้นน่ะก็ต้องมานั่งดูกิ่งก้านสาขาด้วยว่าต้องใช้เวลาเติบโตอีกกันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทีนี้ปัญหาถัดมาเนี่ยก็คือจะเป็นแสงสว่างอ่ะปัญหาของแสงสว่างไหนดูซิ แสงสว่างอย่างนั้นเหรอผมจะแก้ไขยังไงดี แสงสว่างนะครับ เราสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่าหลอดไฟหรือโคมไฟก็ได้ อืม เดี๋ยวก่อนนะ ความจริงโคมไฟมันก็คลุมทั้งอาณาเขตได้อยู่แล้วนี่หว่า เออดูสิ โคมไฟอันเดียวน่าจะรับกับตัวต้นไม้ได้ถึงสองต้นกันด้วยซ้ำนะครับ แต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมจะวางผิดไปหน่อยแฮะ แต่ตอนนี้อ่ะยืนยันแล้วนะครับว่าต้นบอนบอนเนี่ยโตได้ในตัวกระถางดอกไม้นะครับ <laughs> ก็สามารถใช้วิธีนี้ในการเจริญเติบโตกันได้เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ อ่ะงั้นก็ต้องมาคิดถึงเรื่องการให้แสงสว่าง ซึ่งแสงสว่างอันหนึ่งที่แบบฟรีๆเลยนะ มันคือเจ้าตัวก้อนนี้ครับ มันคือ lumen quartz lumen quartz เนี่ยมันมีการให้แสงสว่างใช่ไหมแต่ปัญหาก็คือมันสว่างแค่นี้ <laughs> มันสว่างแค่อะไรนะ รอบตัวจากข้างบนเนี่ยขึ้นไปเต็มๆก็คือตรงเนี้ยสี่ช่อง แต่ว่าตัวต้นบอนบอนอ่ะมันจะแยกซ้ายขวาอีกหน่อยหนึ่งด้วย เอออ่ะเดี๋ยวผมขอลองเอา lumen quartz มาวางไว้ตรงนี้ นำ lumen quartz มาวางเรียบร้อยแล้วนะครับไหนขอเช็คแสงสว่างซิอ่ะตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันจะครอบคลุมประมาณห้าช่องนี้ใช่ไหมแต่ว่ามุมบนซ้ายกับมุมบนขวามันจะไปไม่ถึง แล้วก็แสงสว่างเนี่ยสว่างห้าร้อยลักซ์คือเพียงพอนะครับ คือเท่าที่เช็คมามันบอกว่าต้องการสามร้อยใช่ไหมอ่ะสำหรับตัวกิ่งก้านของตัวต้นบอนบอนพืชตาอ๋อไม่มีอะไรไหมมาก <laughs> อ่ะสำหรับตัวต้นบอนตรงนี้นะครับ แสงสว่างเนี่ยมันต้องการสามร้อยลักซ์ใช่ไหมซึ่งเรามีห้าร้อยยังไงก็เพียงพอกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ ถ้ายังไงดีวะเอ๊ะอะไร หิมะหมด เอ้า <laughs> อ๋อผมเอาหิมะไปโยนไว้ตรงนี้นะครับ <laughs> หิมะก็เลยหมดเฉยเลย อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตเอาตัวเมล็ดบอนบอนออกมาก่อนกันละกันนะครับ เดี๋ยวเจ้าตัวพิษมันจะไปปลูกมั่วซั่วกันละเนอะ อ่ะทีนี้จะวางแผนยังไงดี คือด้วยความที่ว่าเราปลูกด้วยกระถางดอกไม้อ่ะมันเลยทำให้ต้นไม้อ่ะมันสูงขึ้นไปหนึ่งบล็อกใช่ไหมแต่ถ้าหากเราใช้ตัวกระถางแบบกระถางพื้นฟาร์มปกติเนี่ยมันจะสามารถครอบคลุมตัวมันได้ เออ ถ้าหากว่าปลูกด้วยพื้นฟาร์มปกตินะ เราสามารถใช้ lumen quartz นะครับ ในการคุมแสงสว่างเนี่ยได้ครบทุกตำแหน่งเลย แต่ถ้าหากใช้กระถางดอกไม้ปุ๊บ มันจะคลุมไม่ครบ คลุมไม่ครบอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ต้องเปลี่ยนดีไซน์ อ่ะ งั้นก็ต้องเปลี่ยนดีไซน์กันหน่อยนะครับ ก็คือผมจะวางไว้ตรงนี้หนึ่ง และผมจะวางสีแทนนั่นก็คือโคมไฟนั่นเอง เพราะโคมไฟรัศมีจะกว้างกว่าตัว lumen quartz นะครับ ซึ่งหากว่าผมวางแบบนี้ อ่ะ วางตรงนี้นะครับกระถางดอกไม้ตามด้วยโคมไฟใช่ไหม จากนั้นก็วางกระถางดอกไม้ไว้ตรงนี้ อ่ะ เราจะเห็นนะครับว่าเจ้าตัวแสงสว่างเนี่ย มันจะครอบคลุมทุกตำแหน่งของต้นไม้ในตอนที่วางบนกระถางดอกไม้เลย อ่ะ งั้นก็ต้องใช้มุกนี้กันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เว้นสองปกติ จากนั้นก็จะวางเป็นอ่าเป็นโคมไฟ วางด้วยสิ่งนี้ไป เออ เนี่ย แล้วก็วางอย่างเงี้ย เป็นคู่ๆเป็น step step ไป ก็สามารถให้แสงสว่างเนี่ยกับทุกตำแหน่งกันได้แล้วนะครับ โอเค ทำการ set up เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็จะมีตัวต้นไม้ดังนี้กันเลยนะครับสำหรับข้างบนเนี่ยก็คือเป็นการปลูกด้วยตัวพื้นฟาร์ม แล้วก็ได้นำตัว lumen quartz เนี่ยมาวางเอาไว้ตามแต่ละต้นเลย <laughs> ก็คือตรงเนี้ยยังไงยังไงก็มีแสงสว่างเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้แน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับข้างล่างจะไม่ใช้ lumen quartz เพราะว่ารัศมีมันแคบเกิน ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นโคมไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้มีการต่อไฟฟ้าเนี่ยรอไว้แล้ว ซึ่งเป็นไฟฟ้าที่ใช้ของตัวเส้นบนไปกันละกันนะครับ แต่ตอนนี้มีคนมาเพิ่ม โอ้โห ข้อเสียสอง สอง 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 ไม่เอาแน่นอนนะครับ แล้วก็เอ่อทำไมพลาสติกมามีให้เลือก <laughs> อยู่ดีๆพลาสติกก็มาให้เลือกเฉยเลยนะครับ แล้วก็ได้มาห้าร้อยกิโลเลยเหรอ อุ้ยให้มาเยอะมากเลยนะ อ๋อได้พลาสติกมาห้าร้อยกิโลกรัมแบบงงๆ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ยอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอกลับตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำการเชื่อมต่อสายไฟในตอนที่มันเริ่มไอ้นี่แล้วก็แล้วกัน ก็คือมันอาจเจริญเติบโตกันแล้วนะครับ เพราะตอนเนี้ยมันยังเป็นต้นไม้ที่ยังไม่ต้องการแสงสว่างอ่ะแล้วก็สลับเข้ามาตรงนี้นะครับ ด้วยความที่ว่าผมมีการปลูกส่วนหนึ่งโดยการใช้แบบพื้นฟาร์มปกติใช่ไหมจำเป็นต้องมีการเสิร์ฟหิมะให้กับมันอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะขอทำตู้เก็บของที่ใส่หิมะเนี่ยเก็บแยกเอาไว้ตรงนี้หน่อยเพื่อที่จะหยิบมาแล้วก็ใส่ต้นไม้แบบง่ายๆกันนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นฟาร์มตัวต้นบอนบอนของเรานั่นเองนะครับที่จะใช้ในการผลิตตัวน้ำหวานออกมาได้ และเราจะได้นำน้ำหวานเนี่ยมาทำเป็นตัวพลาสติกกันนะครับเออใช่พูดถึงพลาสติกแล้วผมวิจัยเครื่องหรือยังวะไหนดูซิ อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับตัวการผลิตพลาสติกกับตัวเครื่อง Polymer Press นั่นเองนะครับโอ้ยังไม่ได้ทำขั้นก่อนด้วยซ้ำเนี่ยอาจทำการสั่งวิจัยเอาไว้เลยนะครับต้องผ่านทั้งตัวเชื้อเพลิงฟอสซิลแล้วก็การเผาไหม้ขั้นสูงกันด้วยนะครับอาจทำการสั่งวิจัยไปแล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะรอต้นไม้โตกันไปก่อนได้เลยนะครับอาจทีนี้ขออนุญาตกลับมาทางซ้ายนะครับนี่ตอนนี้ทางซ้ายก็กำลังทำการขุดเคลียร์พื้นที่กันอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเตรียมการสร้างตัวเครื่องสกัดโลหะนะและตอนนี้ผ่านไปครบหรือยังเนี่ย ยังไม่ตื่นอีกเหรอ <laughs> อีกประมาณแปดวันกว่าจะตื่นนะครับไอจีคงต้องยกย่อไป part หน้าแต่เรามาวางเครื่องกันก่อนกันละกันซึ่งเครื่องที่จะวางเนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับเริ่มจากตัวเครื่องสกัดโลหะนะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าจะให้ต่อไฟจากข้างบนลงมาผมว่าน่าจะไกลเกินไปต่อท่อมาน่าจะง่ายกว่าละมั้งอ่ะงั้นก็ขออนุญาตวางเอาไว้ที่ด้านบนกันละกันนะครับเดี๋ยววางไว้ที่ตรง นี้ อ่ะทำการวางเครื่องสกัดโลหะเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยผมก็จะเริ่มทำการต่อท่อก็คือทำการต่อตัวน้ำเค็มแบบเย็นๆเนี่ย อามาทางขวาแล้วก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับทำไมซิกแซกจังเลย ซิกแซกเหลือเกินเนอะอ่ะทำการขึ้นดิ่งมาแบบนี้แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวเครื่องนะครับเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการอะไรนะเป็นสารหล่อเย็นได้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ทำการต่อตัวท่อออกมานะครับอ่ะทำการต่อท่อออกมา จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำยังไงต่อ ก็คือจะต้องนำไป ใส่ถังพักก่อนไหมอ่ะเราต้องมีถังพักกันซะหน่อยนะครับอ่ะทำการวางตัวถังพักของเหลวไว้สักอ่ะถังนึงก็น่าจะพอละเพราะตรงนี้มันจะเป็นแบบสถานที่ชั่วคราวที่ไม่ได้วางถาวรขนาดนั้นนะครับอ่ะทำการเชื่อมต่อมา แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ทำการวางตัวเครื่องอ่าทำน้ำจืดอ่ะอันนี้ก็คือตัวเครื่องที่เราสามารถเปลี่ยนน้ำเค็มน้ำเกลือเนี่ยให้กลายเป็นน้ำธรรมดากันได้นะครับอ่ะวางไปตรงนี้ทำการวางปืนให้เรียบร้อยทำการต่อท่อมาลักษณะแบบนี้จากนั้นก็ทำการต่ออันนี้เนี่ยไปใช้งานกับจุดอื่นกันต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ด้วยความที่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันต้องใช้งานไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอนำตัวเครื่องปั่นไฟไฮโดรเจนเนี่ยมาวางเอาไว้ที่ข้างล่างนะครับ คือความจริงผมจะต่อไฟจากข้างบนก็ได้นะ แต่ผมมองว่ามันต่อสายไฟยาวเกินไป ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวผมจะวางอันเนี้ยเอาไว้ข้างล่างนะ แล้วก็จากนั้นน่ะผมก็จะทำการต่อท่อก๊าซมาตรงนี้น่าจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าระหว่างสายไฟอ่ะสายไฟเนี่ยมันใช้โลหะบริสุทธิ์ แต่ถ้าหากเป็นตัวท่อก๊าซเนี่ยมันใช้แค่หินธรรมดา เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือทำการต่อตัวท่อเนี่ยยาวลงมาข้างล่างเพื่อที่จะเสิร์ฟก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมาถึงที่กันเลย โอ้โห มาอย่างไกล <laughs> ต่อท่อมาอย่างไกลกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะทำการสร้าง setup เอาไว้ประมาณนี้เนอะอ่ะวางพื้นให้เรียบร้อย จากนั้นก็ต้องมีแบตเตอรี่อีกหนึ่งลูก แบตเตอรี่อัจฉริยะนะครับผมทำการวางไปเชื่อมต่อสายไฟให้เชื่อมถึงกันทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มีตัวสายที่เป็นตัวควบคุมตัวเครื่องด้วยนะครับโอ้นี่ครับเนี่ยแค่นี้ก็ทำการ setup เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือแค่รอให้น้ำเข้ามาแล้วเราก็จะเริ่มใช้งานตัวเครื่องสกัดโลหะนะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้เขาทำการก่อสร้างไปกันละกันนะ แล้วทีนี้มาดูเรื่องของพลาสติกกันหน่อยอ่าหลังจากที่เราทำการวิจัยไว้แล้วนะครับ มันก็คือปลดล็อกสีนี้มา มันจะเป็นเตียงพลาสติกนั่นเองนะครับ ซึ่งเตียงพลาสติกเนี่ยหนึ่งเตียงจะใช้ สองร้อย กิโลกรัมนะครับ ก็คือต้องทำการเริ่มเปลี่ยนเตียงกันแล้วอ่ะเดี๋ยวขอเริ่มจาก เดี๋ยวก่อนนะ ผมมีพลาสติกเท่าไหร่ ผมมีพลาสติกอยู่ หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัม งั้นก็ขออนุญาตเป็น สาม คนแรกอ่ะเดี๋ยวผมขอเป็น สาม คนแรกของอาณานิคมของเราก่อนกันละกันนะครับทำการรื้อเตียง เอ๊ะ เขาจะนอนแล้วนี่หว่า <laughs> มันใกล้เวลานอนของสารพันแล้วนี่หว่า ไม่เป็นไรนอนพื้นสักคืนหนึ่งแต่ว่าเราจะได้ห้องนอนที่เป็นแบบระดับสุดหรูกันแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยทำการรื้อเตียงตรงเก่าทิ้งไป แล้วก็วางเตียงอันใหม่ไว้ตรงกลางแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวขอแบบเป็น skin ปกติไปก่อนกันละกันนะครับ เพราะตอนนี้ผมมี skin แค่สองอันเองแล้วเนี่ยอ่ะทำการวางเตียงพลาสติกไปแบบนี้นะครับ มันคือตัวเตียงนุ่มสบายนั่นเองอ่ะจากนั้นก็เร่งงานนิดนึง แล้วก็มาดูที่เงื่อนไขห้องอ่ะสำหรับตัวเงื่อนไขของตัวห้องนะครับ ห้องนอนขั้นแรกเนี่ยมันคือใช้แบบเตียงธรรมดาเลยใช่ไหมแล้วพอขั้นสองนะครับมันบอกว่าห้ามมีเตียงแข็งห้ามมีเครื่องจักรกลเล็กสุด สิบสอง ใช่ไหมแล้วก็ต้องมีของตกแต่งกันด้วย คือจะเป็นของตกแต่งอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องมีอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งชิ้น อ่ะงั้นก็ผมขอใช้ของที่ดีที่สุดไปเลยก็แล้วกันนะครับ มันก็คืออยู่ไหนว่า มันจะเป็นแท่งโลหะนั่นเองนะครับ แท่งโลหะอย่างนั้นเหรอ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยววางไว้ที่ริม อ่า เอาเข้าจริงตรงเนี้ย ผมจะใช้เป็นแท่งโลหะหรือว่าจะใช้แบบเป็นพวกกระถางดอกไม้อะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าขอใช้แบบของหรูไปเลยแล้วกัน <laughs> วางด้วยตัวแท่งโลหะกันไปเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นห้องซุกหัวนอนอยู่นะ แต่ว่าเมื่อมีของตกแต่งปุ๊บ สร้างตัวแท่งโลหะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นห้องนอนสุดหรูกันแล้วนะครับ นี่จากเดิมที่เป็นห้องซุกหัวนอนเนี่ยก็อัปเกรดมาเป็นห้องนอนสุดหรูกันแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะยังไม่ใช่ห้องนอนส่วนตัวนะ คือห้องนอนส่วนตัวเนี่ยมันจะเป็นต้องมีแผ่นปิดข้างหลังด้วย ก็คือต้องมีวอลเปเปอร์ <laughs> อ่ะมันจะเป็นสิ่งนี้นะครับ อยู่ไหนว่า มันจะเป็นตัวแผ่นพื้นหลังนะครับ เอ่อ แผ่นปิดอวกาศเหรอ เอ มันใช่แผ่นปิดหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ก็คือจะเป็นต้องมีการวางพื้นที่ด้านหลังเนี่ยปิดเอาไว้รอบด้าน ห้ามมีช่องว่างเด็ดขาดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้แบบเป็นสีขาวไปกันละกันนะ แล้วก็ทำการวางแบบคลุมทุกตำแหน่งทุกช่องแบบนี้ มันจะสามารถเปลี่ยนจากห้องขั้นสองให้กลายเป็นขั้นสามกันได้นะครับ คือขั้น อะไร อะไร แหมแล้วยังตบมืออีก <laughs> ไปหยิบโลหะร้อนๆมาก็ต้องเจอสภาพอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของที่ดีกันไปแล้วนะเนอะอ่ะตอนนี้ก็เริ่มนำตัวแท่งโลหะมาทำการสร้าง แล้วก็มีพื้นหลังที่ทำเสร็จอย่างรวดเร็วกันเลยนะครับ อ่ะอันนี้อันขวานะครับ จะเป็นห้องนอนสุดหรูนะ และตอนนี้ห้องนี้ก็กลายเป็นห้องนอนส่วนตัว อ่า นี่คือเงื่อนไขในการทำห้องนอนนะครับ คือขั้นแรกเนี่ยมีเตียงแบบขั้นแรกก็จบแล้ว ขั้นสองเนี่ยต้องมีเตียงนุ่มสบาย ห้ามมีเตียงขั้นก่อน แล้วก็มีของแต่งหนึ่งชิ้น สูงสี่ช่องด้วย แล้วก็จากนั้นเนี่ยขั้นอัปเกรดก็คือต้องมีแค่เตียงเดียว อ่ะ คือไม่สามารถแบบวางหลายๆเตียงในห้องเดียวกันได้นะครับ ต้องมีแค่เตียงเดียว แล้วก็มีพื้นหลังเนี่ยก็จะสามารถทำห้องขั้นอัปเกรดกันได้ เอ้ยเดี๋ยวหมายเลขหมายเลขหมายเลขสองจ๋าแกนอนผิดเตียง <laughs> นี่ห้องหมายเลขหนึ่ง อ่ะอันนี้ห้องหมายเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องของหมายเลขสองอยู่ไหนเนี่ย หมายเลขสองนอนห้องนี้ไปนะครับ อ่ะเท่านี้ก็ทำอ่าตัวห้องแบบคัดอัปเกรดเนี่ยเสร็จเรียบร้อยกันแล้ว แล้วก็จากนี้ไปก็จะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนทีละห้องทีละห้อง แต่ว่าต้องเก็บทรัพยากรกันก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็ทีนี้ใครบาดเจ็บมานอนซะดีๆ <laughs> ไปหยิบโลหะร้อนๆมาก็ต้องทำใจกันหน่อยนะครับ อ่ะทีนี้อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการใช้งานพลาสติกนะครับ มันจะเป็นตัวบันไดพลาสติกนั่นเอง ซึ่งบันไดพลาสติกนะครับหนึ่งช่องใช้ห้าสิบกิโลกรัม อ่ะ งั้นก็วางไปก่อนเลยหนึ่งอัน เพราะหมดแล้ว <laughs> พลาสติกหมดแล้วนะครับ คือตอนนี้ตัวเดโก้แบบว่ามันยังโตไม่เต็มที่นะครับ ด้วยความที่ว่าไม่มีไฮโดรเจนเยอะ มันก็เลยจะผลัดขนได้ช้ากว่าปกติ เดี๋ยวต้องมีการทำห้องแยกกันด้วย แล้วก็ต้องรอจนกว่าต้นไม้จะโต เอ๊ะ เอ้า เพจน้ำหวานถูกระงับ อ๋อเนี่ยอันอันนี้อันนี้โตเหรอ <laughs> อันนี้คือต้นไม้ที่โตเรียบร้อยกันแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันบอกว่า เอ้ย ข้าต้องการแสงสว่าง อ่ะจัดไป อ่ะทำการเชื่อมต่อสายไฟแบบนี้นะครับ ทำการเปิดสวิตช์ on นี่เมื่อทำการเปิด on ก็จะไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ คือตัวต้นตรงกลางนะ มันไม่ต้องมีการใช้แสงสว่างในการโต แต่ว่าพอเป็นกิ่งก้านปุ๊บ ต้องมีการใช้งานกันแล้วนะครับ แต่ว่าที่เนี้ยปัญหาถัดมาก็คือเจ้าตัวโคมไฟพวกนี้นะครับ มันจะเป็นโคมไฟที่มันจะมีการผลิตความร้อน จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์โลโก้ความร้อนอยู่ด้วยนะ หมายความว่าเดี๋ยวต้องหาวิธีการเพิ่มความเย็นให้กับที่นี่ด้วย เพราะต้นไม้ต้นนี้มันอยู่ในขั้นต่ำสุดแล้วแบบสูงสุดเลยนะ มันจะเป็นลบสิบห้า ถ้าหากสูงกว่าลบสิบห้า มันจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ต้องมีการควบคุมอุณหภูมิด้วย ซึ่งผมก็จะขอใช้เป็นตัวต้นวิสวอตไปกันละกันนะครับ เดี๋ยวต้องมีการขุดตรงเนี้ยลงไปข้างล่างกันสักนิดนึง จากนั้นก็ไปทำการเอาตัวต้นวิสวอตออกมา แล้วก็นำมาปลูกไว้ตรงกระถางดอกไม้กันเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็แบบว่าวางแบบรอบๆด้านอ่ะ ให้แบบน้อยๆมีแบบมีการปรับอุณหภูมิกันอยู่เรื่อยๆ ก็น่าจะใช้งานกันได้แล้วนะครับ ก็แบบว่าประมาณสักสามจุดนี้ก็น่าจะโอเคโอเคกันแล้วแหละเนอะอ่ะ แล้วก็ทีนี้มีคนมาทิ้งท้าย เอ่อ ตกแต่งลดลงดูแลฐานขับจรวดสวมสูตร ขับจรวดกับดูแลฐานไปด้วยกันได้ แล้วก็เป็นคนครัวได้ด้วย โอเค ขอรับเจ้าเข้ามานะครับ ขอต้อนรับ เอ่อ อะไรนะ ดีหมายเลขศูนย์สองไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดเลยเดี๋ยวศูนย์สองหกคนที่ยี่สิบหกกันแล้วยินดีต้อนรับนะจ๊ะ อ่ะ มีเตียงนอนไหม น่าจะยังมีนะ ยังมีรูเมทอยู่ <laughs> ยังมีเตียงว่างๆอยู่นะครับ อ่ะ เท่านี้ก็ถือว่าทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับการทำฟาร์มตัวต้นบอนบอนทรี แล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนอะไรนะ น้ำเค็มจัดเนี่ยให้มาเป็นเรื่องของโลหะ ความจริงคือเอามาใช้เป็นสารหล่อเย็นของตัวเครื่องสกัดโลหะนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวใน part หน้าน่าจะได้ใช้กันจริงๆแล้วนะครับ เพราะมันกำลังจะตื่นตัวแล้วนั่นเอง แล้วก็อีกจุดหนึ่งล่ะ อ่ะอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องทำการเริ่มเปิดตรงนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นตัวปล่องเดียวกัน แล้วก็หาวิธีการต่อท่อเนี่ยลงไปข้างล่างเพื่อที่จะให้มันมารวมกันเป็นบ่อเดียวนะครับอ่ะซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอไปทำต่ออีกทีนึงเนี่ยใน part ต่อไปก็แล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวบ่อพ่นน้ำเกลือ อ้าวหลับไหลเหมือนกันเอาเข้าไปสองบ่อนี้หลับทั้งคู่ <laughs> แกจะหลับทั้งคู่ทำไมอ่ะโอเคงั้นเราก็ต้องรอกันใน part หน้ากันนะครับก็สำหรับตอนนี้เดี๋ยวขอไปพักผ่อนกันก่อนก็ถือว่าได้ทำตัวฟันได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอวิจัยตัวเครื่องที่เอ่ออะไรนะรอวิจัยเอ๊ะ อ้าว วิจัยเสร็จแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคุยเพลินจนแบบแกวิจัยเสร็จแล้วเหรอ <laughs> อ่ะโอเคเจ้าเครื่อง Polymer Press อันนี้นะครับจะใช้งานยังไงขอให้ติดตามใน part ต่อไปก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน